ครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด Minor Arcana ที่เป็นไพ่ถ้วยนะครับ ไพ่ถ้วยก็จะเป็นแทนธาตุน้ำนะฮะ ธาตุน้ำทั้งหมดเลยนะครับผม ก็จะเป็นไอ้เจ้าถ้วยเนี่ยหรือไพ่แทนธาตุน้ำเนี่ยจะบอกถึงความรักความสัมพันธ์นะครับโดยตรงเลยนะฮะ ก่อนหน้านี้เป็นเหรียญพูดถึงเรื่องเงินผลประโยชน์ แต่ว่าเจ้าถ้วยเนี่ยแทนถึงความรักความสัมพันธ์นะครับผม ใบแรกเนี่ยครับก็เป็นไพ่ไล่ไปเลยนะฮะตั้งแต่แต้มหนึ่งถึงถึงเลขสิบ เลขหนึ่งเนี่ยก็คือหนึ่งถ้วยแทนถึงการเริ่มต้น คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยเลขหนึ่งในแต่ละชุดเนี่ยแทนถึงการเริ่มต้นหมดนะครับผมนะฮะหนึ่ง ถ้วยแทนถึงการเริ่มต้นมีรักใหม่ๆ รักที่ดีนะครับผม นะฮะรักที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ เอ่อต่อให้คุณไม่ต่อให้คุณไม่โสดนะผมเคยเจอกรณีหนึ่งต่อให้คุณไม่โสดแต่ถ้าขึ้นเลขหนึ่งถ้วยคือคุณก็จะเริ่มทำตัวเองให้โสดเพื่อจะได้เริ่มมีรักใหม่คือการที่แบบทำเป็นเจ้าชู้เล็กเจ้าชู้น้อยนั่นเองนะครับผมออกเลขหนึ่งไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีเสมอไป นะฮะนี่คือความหมายของไพ่หนึ่งถ้วยโดยตรง การเริ่มต้นมีรักครั้งใหม่ นะฮะอีกแง่หนึ่งหนึ่งถ้วยถ้าเป็นเรื่องของมันมีเอ่อเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยคือเรื่องเอ่ออาชีพด้วยในไพ่หนึ่งถ้วยนั่นคือแทนเรื่อง สิ่งที่เป็นลักษณะแบบอาหารการค้าขายอาหารที่เป็นพวกเบเกอรี่ นะครับผมพวกเปิดร้านเบเกอรี่พวก coffee อ่าโทษฮะพวกคาเฟ่นะครับผมทั่วไปอย่างเงี้ยได้หนึ่งถ้วยทำแล้วรุ่ง นะครับ หนึ่งถ้วยอีกแง่หนึ่งคือ มันเป็นไพ่ของเขาเรียกว่าไงอ่ะ คุณถ้วยแทนถึงความรักความสัมพันธ์อ่า มันจึงแทนถึงคนที่มีพรสวรรค์ในการเชื่อมความสัมพันธ์กับผู้คน เก่งคือคนที่มี อี คิว นั่นเอง อี คิว คือการเข้าสังคมได้เก่งได้ดีเพราะฉะนั้นคนได้ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยจึงเหมาะกับการทำงานพวก พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ นะครับผมพูดแล้วคนฟังพูดแล้วคนเชื่อถือพูดแล้วคนอยากได้อยากเอา นี่คือไพ่หนึ่งถ้วยนะครับต่อไปไพ่สองถ้วยครับสองถ้วยมันเป็นไพ่ของสื่อถึงคนรักกันยื่นถ้วยให้กันคือยื่นความรักให้กันสองคนเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าไพ่คู่แท้ผมจะเรียกเขาว่าไพ่คู่แท้เลยเพราะมันคือการที่แบบสามารถตามหาคนรักจนเจออะนะครับผมรักกันสองคนจริงๆมีกันสองคนจริงๆนะฮะ ถ้าขึ้นในไพ่พื้นฐานดวงคือคุณมีคู่แน่ๆคุณตามคู่แท้คุณเจอแน่ๆนะครับผมถ้าเป็นไพ่การออกดวงจรคือสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีมันจะหมายถึงว่าคุณถ้าถามว่าจะมีแฟนไหมออกสองถ้วยมีแน่ๆแต่อีกแง่หนึ่งผมเคยเจอคือ สองถ้วยไม่ได้แปลถึงความหมายสวยงามเสมอไปอาจจะหมายถึงคุณไปรักคนมีคู่อยู่แล้วก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจับได้ไพ่อะไรที่เป็นไพ่ข้างเคียงนะครับต้องดูให้ดีนี่คือไพ่สองถ้วยแต่ความหมายตรงคือมันคือไพ่ของคนรักกันอยู่แล้วอะการเจอคนรัก เป็นแล้วสังเกตว่าจะมีเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายเหมือนสัญลักษณ์ของการแพทย์ด้วย มันคือไพ่ของการเยียวยา นะครับผมถามว่าจะหายจากโรคภัยไหมได้ตัวนี้หายแน่เพราะมันมีเครื่องหมายการเยียวยารักษาหายอยู่นะฮะนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในไพ่นะครับ ไพ่สามถ้วย สามถ้วยเป็นไพ่ความรักที่ดีเหมือนกัน นะฮะมันคือการได้การได้เจอความรักได้พบคนรักนะถ้าเป็นไพ่ออกปัจจุบันนะครับได้สามถ้วยคือการที่ได้เจอคู่แน่นอน แต่อีกแง่หนึ่งสามถ้วยหลายๆครั้งที่ผมดูจากประสบการณ์ผมแทนรักสามเศร้าได้เหมือนกันแต่เป็นสามเศร้าที่แปลก สามเศร้าที่ไม่ปวดใจอ่ะคือยินยอมพร้อมจะให้มี มันมีอยู่นะครับในในในการ ดูดวงผมอ่ะบางคนที่แบบว่ารู้ว่ามีนะก็ยอมให้มี อะไรเงี้ยแต่ต้องมาหาฉันด้วยมันจะออกสามถ้วย นะครับแบบสามแบบรักสามเศร้าแบบไม่ยินยอมมีไหมมีเดี๋ยวคุณจะได้เห็นในไพ่ดาบนะฮะ อีกแง่หนึ่งตัวนี้แทนถึงการสังสรรค์รื่นเริงการไปงานเลี้ยงกันไปงานปาร์ตี้ก็แทนสามถ้วยเพราะว่าคุณจะเห็นว่างานศิลป์เหมือนกันเขายกแก้วชนกันเนี่ยแล้วก็ทำตัวร่าเริงอยู่ในเหมือนอยู่ในงานปาร์ตี้กันนะครับนี่คือความหมายมันสามถ้วย อีกแง่หนึ่ง เป็นไพ่การตั้งครรภ์ ถามว่าตั้งครรภ์ไหมออกสามถ้วยตั้งครรภ์แน่นอนนะครับ ไพ่สี่ถ้วยสี่ถ้วยเป็นไพ่ สังเกตว่างานศิลป์สื่อถึงคนที่ทำท่ากอดอก จะมองเป็นลักษณะคนครุ่นคิดก็ได้หรือมองเป็นลักษณะของคนที่เอาแต่ใจหรือมองเป็นลักษณะของคนที่ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ก็ได้ครับเพราะว่ายื่นถ้วยมาเนี่ยก็เอาถ้วยมาวางไว้ไม่พอใจอ่ะจะเอาถ้วยอีกจะเอาถ้วยอีก คือแทนถึงคนช่างเลือก เลือกแล้วเลือกอีกนะครับผมตินู่นตินี่ตลอดเวลานี่คือนิสัยของคนที่ได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักคือการไม่รู้จักพอคือจะมีแล้วก็มีอีกนะครับผมยิ่งถ้าออกเป็นไพ่สี่ถ้วยแล้วขึ้นเป็นไพ่ lovers คือไพ่เสน่ห์มีเสน่ห์แรงๆอ่ะหมายถึงว่าคนที่แบบว่าคบซ้อนไปเรื่อยเพราะรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ต้องการและต้องการอีกให้คนมารักตัวเองเรื่อยๆนะครับนี่คือสี่ถ้วยนะครับ อีกแง่หนึ่งสี่ถ้วยแทนถึงความเบื่อหน่าย เพราะว่าคุณสังเกตดีๆหน้าตาเขาเหมือนเขาเบื่อ มีความรักไม่จบไม่คือเขาเรียกว่าเบื่อกับถ้วยเดิมๆของเดิมๆก็จะหาถ้วยใหม่เสมอ มันหมายถึงการเป็นคนขี้เบื่อหรือความรักของคุณและคนรักคุณมาถึงทางตันมันเริ่มเบื่อกันแล้วถ้าออกมาอย่างนี้ปุ๊บควรจะต้องหาอะไรที่แบบแบบมันเปลี่ยน เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยน location นะครับในการเจอกันหรือว่าออกจากมุมเดิมๆออกจากห้องที่เรามีกันแค่สองคนไป ไปเที่ยว ที่จะไปขึ้นเขาไปลงทะเลก็ได้เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศให้ความรักมันอู้ฟู่ดูแล้วน่าตื่นเต้นเร้าใจแบบใหม่นะฮะถ้าออกสี่ถ้วยเนี่ยหมายถึงว่ามันเริ่มถึงจุดที่แบบเบื่อกันแล้วอะต้องหาสิ่งแปลกๆใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ ไพ่ห้าถ้วยตัวนี้ในบรรดาไพ่ถ้วยที่ไม่ดีมีสองตัวตัวแรกที่คุณเห็นนะฮะก็คือไพ่ห้าถ้วยอีกตัวหนึ่งคือไพ่แปดถ้วยนะครับ ห้าถ้วยคือความรักที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกคุณเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้คือไม่สามารถลืมอดีตได้ไม่สามารถลืมคนรักได้จะเดินหน้าคนใหม่ๆก็ทำไม่ได้นะครับคุณสังเกตว่ามันจะมีถ้วยล้มอยู่สามถ้วย ก็คือความรักมันพังไปแล้วแต่ยังมีความหวังอยู่ไอ้สองถ้วยข้างหลังที่อยู่ด้านหลังนี่คือความหวังอยู่ว่ามันจะกลับมาดีเหมือนเดิมอาจจะหมายถึงความรักที่เรายังคงเรา move คือ move on กันมาแล้วแต่ใจคุณยังไม่ได้ move on คือไม่ได้ไปจากเขายังคงอยู่ที่เขานี่ก็กลายเป็นก็คือเป็นความหมายไพ่ห้าถ้วยเหมือนกันคนที่อมทุกข์นะครับเอาแต่นั่งคิดถึงอดีตเก่าๆความหลังเก่าๆก็แทนห้าถ้วยเพราะว่าสังเกตว่าจะมีผ้าคลุมสีดำคลุมตัวเขาแทนถึงการอมทุกข์การคิดถึงคิดถึงแต่เรื่องแง่ร้ายนะครับอดีตเก่าๆที่ฝังใจแล้วไม่ลืม นะฮะนี่คือตัวนี้ ถ้าเป็นความรักถ้าหากว่า คนรักเก่าจะกลับมาไหม ต่อให้กลับมาก็พัง นี่คือคำตอบเลยนะครับต่อให้กลับมาก็พังเพราะถ้วยมันล้มไปแล้วไอ้สองถ้วยนี่คือแค่ความหวังนะฮะ นะครับผมไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่คุณต้องเผชิญหน้าจริงๆเพราะ คุณหันหน้าไปทางสามถ้วยคุณไม่ได้หันหน้ามาทางสองถ้วยเห็นไหมนี่คืออ่านงานศิลป์อีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อไป ไพ่หกถ้วยหกถ้วยเป็นไพ่ที่ความหมายกว้างนิดหนึ่งตรงที่ว่ามันแทนถึงการมีแฟนเด็กได้หนึ่ง นะครับผมสังเกตว่าจะมีเด็กอยู่ในรูปคือเด็กโตกับเด็กเล็กมันเลยแทนถึงการมีแฟนเด็กได้หนึ่งนะครับผม คนที่แบบว่าอายุอ่าสมมติตัวเองอายุ ห้าสิบนะครับผมได้ไพ่หกถ้วยขึ้นมาอาจจะหมายถึงจะได้แฟนเด็กกว่าสิบปีอาจจะได้แฟนเด็กสักประมาณสิบปีอัพนะอาจจะได้แฟนเด็กสักอ่าสามสิบเนี่ยยี่สิบกว่าอย่างเงี้ยเป็นเงี้ยอารมณ์เนี้ยครับคือไพ่หกถ้วยอีกแง่หนึ่งแทนถึงคนรักเก่าก็ได้ นะครับผมการถามว่าจะมีคนรักเก่าจะกลับมาไหมคือดีกันไหมหกถ้วยกลับมาแน่คืนดีกันแน่ก็เป็นหกถ้วยเหมือนกันอีกแง่หนึ่งนะครับไพ่หกถ้วยนะนอกจากแทนเรื่องของเอ่อแฟนเด็กแล้ว คนรักเก่าแล้วยังแทนถึงความรักแบบพี่น้อง บางบางครั้งก็หมายถึงว่าเขาถ้าถามว่าเขารู้สึกไงกับเราออกหกถ้วยแล้วไพ่อื่นไม่ดีเลยจะหมายถึงว่าเขาคิดกับเราแค่พี่น้องนะไม่ได้คิดกับเราไกลกว่านั้นนะครับนี่ก็เป็นหกถ้วยเช่นเดียวกันนะฮะ อ่าต่อไปครับ ไพ่เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยเป็นไพ่คล้ายๆกับไพ่ Lovers ก่อนหน้าที่แทนถึงเอ่อเสน่หาคนมีเสน่ห์เจ็ดถ้วยคือแทนถึงการมีเสน่ห์แรง เสน่ห์ที่น่าหลงไหลน่าเข้าใกล้ แทนถึงการหลงได้เหมือนกันหลงมากหลงรักคนนี้มากไม่รู้เพราะอะไรแต่โงหัวไม่ขึ้นก็แทนเจ็ดถ้วยนะครับผม นะเพราะนั้นถ้าแทนถ้าตำแหน่งไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นตรงกลางตัวเราจะหมายถึงว่าเรามีเสน่ห์มาก แต่ถ้าไพ่เจ็ดถ้วยอยู่ข้างๆตัวเราจะหมายถึงว่าเราอาจจะไปหลงเสน่ห์ใครจนเราโงหัวไม่ขึ้นก็ได้ นะครับ คุณดูในรูปจะเห็นงานศิลป์สื่อถึง คนคนหนึ่งนะครับที่มีกิเลสกิเลสคือแทนถึงคนที่แบบตัวสีดำเลยนะฮะ อยากได้ในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นปราสาทราชวังก็คือบ้านเรือนที่หรูหราแก้วแหวนเงินทองช่องประกอบแทนความสำเร็จอ่ายานพาหนะที่หรูหราที่สุดสมัยก่อนก็คือเป็นมังกรเนี่ยมันไม่มีรถเฟอร์รารี่หรือมาเซราติก็แทนมังกรอ่าแล้วก็ความน่าหลงไหลก็จะเป็นหรือมีเสน่ห์ก็แทนงูแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่สวยงามก็เป็นหัวคนส่วนสิ่งที่ปรารถนาแอบซ่อนไว้ก็จะเป็นสิ่งที่ในรูปคือวาดเป็นรูปผ้าคลุมอยู่ อันนี้คือแทนถึงลักษณะของ เอ่อการปรารถนาอยากได้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าถ้าถามว่า สิ่งที่เราปรารถนาไว้สำเร็จไหมไอ้ตัวเนี้ยมันบอกว่าห้าสิบแล้วสำเร็จแต่จะได้จริงหรือเปล่าคุณต้องดูไพ่รอบข้าง ถ้าขึ้นเป็นไพ่ถ้วยเหมือนกันก็คือน้ำเจอน้ำไม่ได้นะฮะแสดงว่าคว้าน้ำเหลวแต่ถ้าเป็นไพ่ ถ้วยเจ็ดถ้วยและเป็นไพ่เหรียญอาจจะหมายถึงว่าสิ่งที่คุณฝันไว้เป็นจริงแน่นอนเพราะว่ามันมีธาตุดินเข้ามาเกี่ยวมันทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมขึ้นมานะครับเห็นไหมการอ่านไพ่ไม่ควรจะอ่านใบเดียวนะฮะ ต่อไปครับ ไพ่แปดถ้วยแปดถ้วยแทนแหม สังเกตว่า มันจะเป็น ถ้วยตั้งอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีคนเดินเนี่ยสะบัดตูดเดินหนีไปมันคือไพ่ความรักที่ไม่ดีใบที่สอง การห่างเหินจากคนรักนะครับผม คนที่ไม่มีเสน่ห์เมื่อกี้เจ็ดถ้วยคือคนมีเสน่ห์ใช่ป่ะถ้าไม่มีเสน่ห์คือตัวไหนตัวนี้เลยฮะ คนที่ขาดเสน่ห์ไม่มีใครเข้ามาจีบ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่สวยนะเคยเจอลูกค้าอยู่คนหนึ่งสวยสวยเลยแหละแต่ได้ไพ่แปดถ้วยขึ้นตรงกลางคือไม่มีใครเข้ามากล้ามาเข้ามาจีบเขาเลย นะครับผมเหมือนเขาแบบเขามีความสวยแต่เขาไร้เสน่ห์นะที่จะมีคนเข้ามาชาร์จเขาเพื่อแบบอยากได้เขาเป็นคู่ก็จะเป็นตัวนี้แหละแปดถ้วยนะครับถ้าบางคนมีคู่อยู่แล้วแปดถ้วยขึ้นจะหมายถึงการห่างเหินจากคนรักนะครับผมอยู่ไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันนะครับผมต่างคนต่างอยู่กันคนละที่นานๆกลับมาเจอกันที่ครั้งหนึ่งนานๆกลับมาเจอกันทีนึงก็จะเป็นไพ่แปดถ้วย นะครับผมตัวนี้นะฮะ อีกแง่หนึ่งคุณจะเห็นว่ามันมีดวงจันทร์นะทั้งจันทร์เสี้ยวจันทร์เต็มดวงอยู่ในไพ่ มันเลยแทนถึงวันพระ ของไทยเรา นะฮะในหนึ่งเดือนจะมีวันพระอยู่สี่วัน นะฮะผมประมาณอาทิตย์หนึ่งหนึ่งวันน่ะเพราะนั้นมันจะหมายถึงวันพระเนี่ยบางคนบอกว่าทำการค้าเปิดวันไหนดีเริ่มปฐมฤกษ์วันไหนดีถ้าออกไพ่ตัวนี้ปุ๊บคุณเริ่มวันพระเลย ง่ายสุดนะฮะตอบตามไพ่เลยนะครับผม ต่อไปเก้าถ้วยเก้าถ้วยครับแทนถึงรักซ้อนอ่าพวกที่ชอบประชุมสายอ่ะ <laughs> พวกที่ชอบแบบคุยคุยเยอะๆคุยหลายคน วางคนนั้นเสร็จปุ๊บคุยคนนี้ต่อคุยคนนี้เสร็จปุ๊บคุยกับคนนี้ต่อเป็นไทม์ไลน์เวลาแบบติดๆกันอ่ะคุยเยอะๆก็แทนรักซ้อนตัวนี้เลยเพราะว่าคุณสังเกตว่าถ้วยแทนความรักความสัมพันธ์ใช่ไหมครับเขาเอาถ้วยมาวางรอบๆตัวเองเสร็จว่าเขาอยากให้ตัวเองเป็นที่สนใจเป็นคน popular ยืนนั่งกอดอกอยู่ตรงกลางคือให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางแหมเป็นคนที่แบบดูแล้วแบบว่าอะไรอ่ะฉันเลือกได้ฉันดูดีฉันมีเสน่ห์เอาถ้วยมาวางไว้รอบๆคือให้แต่ละคนมาหลงเขามารักเขา ลักษณะนี้คือแทนถึงการเป็นคนเจ้าชู้ได้อย่างหนึ่งฮะ นะครับผมเพราะนั้นถ้าออกมาไพ่ปัจจุบัน อาจจะหมายถึงถ้าเราดูคนรักเราหรือคนที่เรากำลังคุยอยู่ว่าจริงใจไหมออกเก้าถ้วยในตำในตำแหน่งเขานะแต่หมายถึงว่าเขาเนี่ยคุยเยอะนะคุณต้องระวังแต่ถ้าออกตำแหน่งตัวเองก็หมายถึงว่าคุณนี่แหละเป็นคนคุยเยอะต้องระวังตัวเองนะครับผมนี่คือเก้าถ้วยอีกแง่หนึ่งตามธรรมชาติในการอ่านตามตำรามันจะหมายถึง ไพ่ homosexual การมี ความรู้สึกกับเพศเดียวกันก็แทนตัวนี้นะครับผมยิ่งถ้าออกไพ่ตัวนี้กับไพ่ Devil ด้วยขึ้นมาสองตัวติดกัน จะหมายถึงโอกาสเป็น homo สูงมากนะฮะในการอ่าน ต่อไปไพ่สุดท้ายครับ ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเรื่องความรักเลยก็คือตัวนี้ จริงๆมันจะมีสองตัวแหละที่ผมชอบนะฮะเอามาใช้ในการอ้างอิงว่ารักดีไม่ดีจะมีอยู่ไพ่สองถ้วยหนึ่งไพ่สิบถ้วยหนึ่ง สิบถ้วยเนี่ยสังเกตว่ามันจะวาดเป็นรูปของครอบครัวฮะพ่อแม่แล้วก็ลูกร่าเริงมีความสุขภายใต้รุ้งงามที่มีถ้วยเนี่ยเรียงกันพาดผ่านอยู่มันคือแทนถึง ความรักแบบอยู่กันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ตัวนี้เลยครับ ต่อให้มีไพ่ Tower ไพ่ Death ขึ้นมาในสำรับนะแล้วขึ้นไพ่ตัวนี้ด้วยคือก็คือต่อให้พวกคุณทะเลาะกันแทบตายขนาดไหนเลิกกันไปแล้วก็ตามสุดท้ายต้องกลับมารักมาคบกันอยู่ดีจนอยู่กันจนแก่เฒ่า นะฮะนี่คือสิบถ้วยเลยผมเขาเรียกว่าเป็นไพ่แก้อาถรรพ์เรื่องความรักอย่างดีเลยถ้ามันออกมานะไพ่ของแทนการคืนดีกันกลายเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะฮะรักกันกลมเกลียวอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิบถ้วยเลยนะครับผมอ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะนี่คือความหมายของไพ่ Minor Arcana ที่เป็นชุดถ้วยนะครับ